ปารีณาเนี่ยเก่งนะ
ไม่พอใจแล้ว
ปารีณาไม่พอใจ
อ๋อนะ
โวยเลย
ปารีณาอ้างคำพิพากษา
ครับ
อืม
คำพิพากษาชัดเจน
อืม
ว่า ไม่ได้ศาลไม่ได้สนใจว่าได้ที่ดินมายังไง
อืม
แต่บอกว่านักการเมืองไม่สามารถครอบครองยึดถือหรือทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐได้ ผิดจริยธรรมร้ายแรงต่อให้ส่งมอบที่ดินคืนแล้วก็ยังผิดจริยธรรม
อืม
เนื่องจากต้องคืนทันทีได้รับมอบ
อืม
ไม่ ง่ายๆไม่ว่าคุณจะได้มรดกไปซื้อมาหรือแต่ก่อนเคยเป็นเกษตรกรแต่ถ้าคุณเป็นนักการเมืองแล้วต้องคืนที่ดินทันทีนี่แต่อันนี้ปารีณาตีความไปเลยไปหน่อย
อืม อืม
เพราะขาดคุณสมบัติในการยึดถือครอบครองทำประโยชน์ผิดจริยธรรมร้ายแรงนี่
อ่า อ๋อ
โอ้พี่แต่เล่น50-60คนผมว่าอยู่ในข่ายที่ถูกตรวจสอบก็แปลว่าเขามองอย่างนี้แล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นจุดตั้งต้นถูกไหมล่ะ
คือประเด็นก็คือว่าคุณจะมองยังไงท่าทีของป.ป.ช.เนี่ย
อืม
มันคืออะไร
ครับ
คือเหมือนกับศรีสุวรรณแปลงร่างอ่ะ
อืม
อืม
คือกระเฮี้ยนกระหือรือมากที่แบบว่าเหมือนกับแบบ คือประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเขาทำผิดเนี่ยทำผิดแค่ไหน
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมฮะทำผิดนี่มันคือแค่ไหนแล้วป.ป.ช.เนี่ยเหมือนกับตัวเองต้องการสร้างผลงาน มันคือมันเป็น ลักษณะของระบบราชการสมัยนี้ เงินเดือนเยอะ
ครับ
ใช่ป่ะเบี้ยเลี้ยงเยอะเจ้าหน้าที่เยอะอะไรเงี้ยต้องสร้างผลงานให้ได้
อืม
เนี่ย
อืม
อืม
ใช่ไหมต้องสร้างผลงานให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วิธีการสร้างผลงานก็คือว่าต้องไปเที่ยวหาบรรทัดฐานไล่จับ
อืม
อันนี้ผิดตรงตัวอักษรตรงไหนอันนี้ผิดตรง
อืม
ลักษณะ เนี่ยกฎหมายตรงไหนอะไรเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งแต่ว่าคุณไม่ได้ดูความเป็นจริง
ครับ
อืม
ความจริงของประเทศนี้ก็คือว่าไอ้คนที่มันถือครองที่บพต5พปท5หรือว่าสปกมันมีเพียบไปหมด
อืม
มันมีเพียบไปหมดโดยที่บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย
ครับ
อืม
มันไม่เรื่องผิดกฎหมายคือคล้ายๆกับว่าเขาเคยทำกินเคยอะไรมาแล้วมันก็ขออนุญาตแล้วก็คือแบบ
อืม
ให้เช่าได้ใช่ไหมให้ทำกินได้ใช่ไหมมันอยู่ตรงที่ว่า
อืม
กรณีนี้มันต้องดูว่าคุณไปใช้อำนาจ ยึดของคนอื่นมา
อืม
หรือไปบีบคอซื้อของชาวบ้าน
อืม
หรือเปล่าใช่ป่ะหรือว่าคุณแบบจริงๆแล้ว แต่กรณีปารีณาเนี่ยเหมือนกับอ้างว่าคำสั่งศาลมันก็บอกว่า มีที่อยู่อื่นแล้วมีทรัพย์สินตั้ง100 กว่าล้านไม่เห็นต้องมาเอาสปกตรงนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่กรณีนี้จริงๆสปกของคุณปารีณามันมีเรื่องร้องเรียนใช่ป่ะ
ครับ
อืม
มันมีเรื่องร้องเรียนมันมีแบบคล้ายๆว่ามัน
ครับ
ว่าไปเบียดที่คนอื่นเขาอะไรทำนองนี้
มีการ มันมีเบียดที่คนอื่นมันมีการแย่งชิงอะไรกันอะไรแบบ
อืม อืม
นะ
ครับ
นี้ซึ่งแต่ตรงนั้นก็ไม่ได้ไปลงรายละเอียดอีก
ใช่ไหม
อืมอืม
นะ
อืม
ทีนี้กรณีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูหลายๆคนเนี่ยนะฮะ
อืม
หลายๆคนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันแต่โอเคแล้วครับป.ป.ช.ก็บอกว่าไม่เหมือนกันเราต้องว่าเป็นรายๆแต่คือเหมือนกับ
อืม
มันเหมือนกับกระตือรือร้นกระจังอ่ะใช่ไหม
ไม่แล้วผมแปลกใจพี่เขาอย่างคุณนิวัฒน์ชัยเนี่ยนะเกษมมงคลเลขาธิการป.ป.ช.เนี่ยพูดถึงการตรวจสอบครอบครองที่ดินเพื่อเอาผิดข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงคือตั้งป้อมอย่างนี้เลยเหรอ
อืม อืม
เรื่องจริยธรรมนี่มันก็ค่อนข้างเป็นปัญหานะมันเป็นเรื่องที่มัน
ครับ
ใช่มันเป็นปัญหา
วางอยู่บนดุลพินิจอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าผิดสมมุติว่าทำผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเป็นคดีอาญาอย่างที่
อืม
พี่ถึกบอกไปแย่งที่เข้ามาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ว่ากันไปตามกฎหมายอย่างนั้นน่ะมันจะดี
ครับ
คือ
กว่า
อืม
บางครั้งมันผิดกฎหมายจริงถ้าคุณจะไปบอกว่าอ๋อคนคนนี้เนี่ยครอบครองที่ดินตรงเนี้ยไม่มีสิทธิ์
อืม
ฟ้องไล่ฟ้องขับไล่กันอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องทางกฎหมายจริง
อืม ครับ
อืม
แต่มันต้องดูด้วยว่าไอ้ที่คุณอ้างว่าจริยธรรมคืออะไร
อืม
ความจริงจริยธรรมนี่มันพูดง่ายๆง่ายมากเลยก็คือ ความไม่เหมาะสมอะ
อืม
การกระทำที่ไม่เหมาะสมที่สังคมเห็นว่ามันสังคมประณามสังคมตำหนิติฉินนินทาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อืมอืม
ใช่ปะ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องให้ศาลตัดสินนะฮะ ประชาชนตัดสินได้
อืม
อืม
เพราะความที่มันเป็นอะไรที่สิ่งที่ประชาชนตัดสินได้เนี่ยแต่คุณไปยกอำนาจให้ศาลเนี่ยมันเท่ากับ ให้ศาลเข้ามาล่วงก้าวล่วงเข้ามาตัดสินในสิ่งที่มันไม่
อืม
อืม
ควรจะเป็นเรื่องของศาล
ครับ
ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องทางการเมืองมันเป็นเรื่องทางสังคมใช่ไหมมันเป็นเรื่องทางสังคมที่มัน
อืม
ต้องแยกออกมาจากเรื่องทางกฎหมาย
อืมครับ
อืม
ใช่ไหมกฎหมายก็คือกฎหมายคุณก็ว่าไปลุกบุกรุกป่าบุกรุกที่ดินแล้วคุณก็
ครับ
ฟ้องกันเอง แต่ไอ้เรื่องจริยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมืองมันเป็นเรื่องทางสังคมซึ่ง ไม่ควรเอาศาลเข้ามาเกี่ยว
อืม
อืม
ตั้งแต่ต้นละ
ครับ
มันผิดโดยหลักการ
อืมแต่จริงๆถ้ามีการตัดสินในคดีอาญาให้มันรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็จะนำมาสู่ขั้นตอนต่อไปได้ง่ายกว่านะฮะ
นะฮะ อืม ยิ่งถ้ามันมีกรณีแบบว่าใช้อำนาจหน้าที่ไปนี่มามันก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เขาสังกัดอะเช่นสภาใช่ไหมอย่างเราเห็นในต่างประเทศในอเมริกาจะมีระบบที่เรียกว่า
เนี่ย ครับ อืม
impeachment
อืม
ไม่ใช่เรื่องของศาล
ครับ
มันเป็นเรื่องของกระบวนการของสภาเองที่มันจะต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
กระบวนการของสภา
อืม
กระบวนการทางการเมืองที่ประชาชนจะไม่เลือกอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
ครับทีนี้มีผู้สื่อข่าวเขาถามว่าขณะนี้คนเข้าใจว่าถ้ามีความผิดเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินเนี่ยจะผิดข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงทั้งหมดหรือเปล่า
นะ
คุณ นิวัฒน์ชัยนะฮะเลขาธิการป.ป.ช.บอกว่าต้องย้อนกลับไปดูคำพิพากษาเราต้องถอดออกมาเช่นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่รู้หรือว่าไม่รู้เนี่ยรู้แล้วจะมีการดำเนินการแก้ไขหรือไม่ จำนวนและปริมาณการครอบครองที่ดินความเสียหายที่ก่อให้เกิดกับรัฐเนี่ยสูงมากน้อยขนาดไหน
นะฮะและเมื่อถามถึงความคืบหน้านะครับการไต่สวนกรณีคุณสุภชัยโพสุสสนครพนมพรรคภูมิใจไทยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เนี่ยแจ้งถือครองที่ดินของรัฐนส2โดยมิชอบ ที่แต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งคุณนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าคดีนี้มีไต่สวนในเรื่องของจริยธรรมด้วย
อืม
ก็มีความคืบหน้ากันเป็นระยะ
ครับ
ก็
พี่ถึกต้องอธิบายให้ผมฟังหน่อยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณถือที่ดินพวกนี้มีความผิดไหมอ่ะก่อนรัฐธรรมนูญฉบับปี60เนี่ยเพราะว่าเห็นนักการเมืองเขากล้าโชว์ใน
อ่
มัน
บัญชีทรัพย์สิ
า
ไม่มี
นน่ะ
มันไม่ใช่กล้าโชว์
อ่า
มัน อะไรอ่ะ จิ้มคอคุณอยู่สองด้าน
อ่า
อืม
ถ้าคุณไม่แสดงบัญชี
ก็จะมีความผิดอีกใช่ไหม
ก็มีความผิดฐาน
อืมอืม
แสดงบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ
ครับ
ใช่ป่ะ พอคุณแสดงบอกว่าเฮ้ยนี่ที่ดินที่คุณครอบครองไม่ได้
อืม
เอาชิบหายใช่ป่ะ
อืม
มันก็บอกว่าถ้าคุณมีภรรยาที่แบบอะไรนะที่ไม่ได้จดทะเบียนสมัยนี้บอกก็บอกว่าต้องแจ้ง
อ่า นอกสมรสไปเงี้ย
อ่า
มันคืออะไรอ่ะ ใช่ป่ะแล้วถ้าเขาไม่แจ้งคุณจะไปจับเขาตรงไหนอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
อืม
ว่าเขานอนี่เป็นภรรยา
อ่า อืม
ซึ่งมันตลกอ่ะใช่ป่ะ
อืม
อืม
ไอการที่คุณไปบังคับให้เขาแจ้งอ่ะเสร็จแล้วก็เขาก็บอกเขาก็ครอบครองจริงอ่ะใช่ป่ะไอการครอบครองพวกนี้มันครอบครองกันได้เยอะ
อืม อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่ามันก็คือแบบพปทนั่นคือการไปเช่
อืม
อืม
าที่ดินใช่ไหมฮะแล้วก็มันเหมือนกับ
ครับ
จริงๆมันก็คือที่ทำกินนั่นแหละ
อืมอืม
ที่มันเกิดจากการบุกรุกป่าสงวนเข้าใจไหม ที่มันเกิดจากแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นป่าสงวนซึ่งมันเสื่อมโทรม
อืม
อืม
ป่ามันเสื่อมโทรมไปหมดแล้วมันไม่มีป่าแล้วส่วนหนึ่งก็ไปทำเป็นสปก.ส่วนหนึ่งมันก็ยังบอกว่าอ้างว่าเป็นป่าอยู่แล้วก็บอกว่ายอมให้คนทำกินได้มีการนโยบายอนุโลมทางรัฐศาสตร์หยวนยอมให้คนเข้ามาทำกินแล้วก็เก็บค่าเช่า
ครับ
มันก็เขาเรียกว่าภาษีเสียภาษีบำรุงท้องที่ใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็ มันก็ในนั้นมันก็จะมีบางคน ที่เป็นแบบ เหมือนกับเป็นพ่อค้าหรือเป็นเกษตรกรรายใหญ่หรืออะไรต่างๆเขาก็มาแบบ เนื่องจากว่า มันก็อาจจะมีคนขายมี
อืม
อืม
ชาวบ้านที่ จับจองอะไรต่างๆแล้วชาวบ้านก็ขายต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะซึ่งมันก็ขายต่อกันแบบก็ไม่ได้ถูกกฎหมายอะไรแต่สุดท้ายเขาก็มาทำไร่มันทำอะไรต่างๆกันแบบเนี้ยใช่ป่ะมันก็แม้มันก็จะเกิดลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีคนแล้วพวกนี้ก็มีฐานะขึ้นมาก็มาเป็นนักการเมืองไปเลย
อืม
มัน
อืม
มีเต็มไปหมดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
อืม
ใช่ป่ะแต่ปัญหาคือคุณจะตีว่าไอเนี่ยมันผิดตรงไหน
อืม
มันผิดจริยธรรมตรงไหน
ครับ
ผิดกฎหมายไปตรงไหนผิดจริยธรรมตรงไหนใช่ป่ะ
อืม
ใช่ใช่
ปารีณาเนี่ยเก่งนะ
ไม่พอใจแล้ว
ปารีณาไม่พอใจ
โวยเลย
อานะ
ปารีณาอ้างคำพิพากษา
ครับ
อืม
คำพิพากษาชัดเจน
อืม
ว่า ไม่ได้ศาลไม่ได้สนใจว่าได้ที่ดินมายังไง
อืม
แต่บอกว่านักการเมืองไม่สามารถครอบครองยึดถือหรือทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐได้ ผิดจริยธรรมร้ายแรงต่อให้ส่งมอบที่ดินคืนแล้วก็ยังผิดจริยธรรม
อืม
เนื่องจากต้องคืนทันทีได้รับมอบ
อืม
ไม่ง่ายๆไม่ว่าคุณจะได้มรดกไปซื้อมาหรือแต่ก่อนเคยเป็นเกษตรกรแต่ถ้าคุณเป็นนักการเมืองเราต้องคืนที่ดินทันทีนี่แต่อันนี้ปริณาตีความไปเลยไปหน่อย
อืม อืม
เพราะขาดคุณสมบัติในการยึดถือครอบครองทำประโยชน์ผิดจริยธรรมร้ายแรงนี่
อา อ๋อ
โอ้พี่แต่เล่น50-60คนผมว่าอยู่ในข่ายที่ถูกตรวจสอบก็แปลว่าเขามองอย่างนี้แล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นจุดตั้งต้นถูกไหมล่ะ
คือประเด็นก็คือว่าคุณจะมองยังไงมองการได้มาของที่ดินเขายังไง
อืม นะฮะส่วน
อืมอืม
ใช่ไหม
คุณปารีณาเองนะครับบอกความล่าช้าในการดำเนินคดีนั้นเนี่ยช้าจริงนะฮะเพราะตอนนี้ป.ป.ช.ใช้เวลา1ปีซึ่งป.ป.ช.เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ180วันในการพิจารณาจึงขอให้ป.ป.ช.เร่งรัดดำเนินการนะครับกับคดีของทุกคนโดยไม่มีการเลือกปฏิบัตินะฮะ
อืมครับอะนอกเหนือจากคุณปริ
คนที่ถูกจี้เนี่ยมีคุณประเสริฐจันทรรวง
ครับ
อืม
ทอง
ใช่เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ซึ่งเป็นสสโคราชใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่ดินเนี่ยของแกเนี่ยแกบอกว่า เป็นภปท
ครับ
5แต่เดิมเนี่ยอยู่ในการดูแลของราชพัสดุต่อมาเปิดให้ประชาชนเช่าแกก็เลยยื่นเรื่องขอเช่าตามถูกต้องตามกฎหมาย
อืม อืม
มั่นใจว่าไม่ได้มีปัญหา
นะ
อืม
และเมื่อถามนะครับว่าเมื่อไปเทียบเคียงคำพิพากษากรณีคุณปารีณากับที่ดินของคุณประเสริฐแล้วเนี่ยใกล้เคียงหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคุณประเสริฐกล่าวว่าแตกต่างที่ที่มาของที่ดินย้ำว่าไม่ได้มีการบุกรุก ได้มาโดยชอบนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยื่นแสดงบัญชีมาทุกครั้งและเคยถามป.ป.ช.ถึงขั้นตอนของการยื่นก็ได้คำตอบว่าควรยื่นเพราะถ้าไม่ยื่นแล้วรู้ภายหลังจะกลายเป็นการปกปิดดังนั้นเราจะแสดงความบริสุทธิ์ใจในการยื่นนะ
อืม อืม
คุณประเสริฐยังกล่าวอีกนะครับขณะที่พูดคุยนะครับและปรึกษากันโดยฝ่ายกฎหมายของพรรคให้คำแนะนำสสที่มีประเด็นในเรื่องนี้ นะฮะขณะที่หลายท่านป.ป.ช.ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหารวมถึงกรณีของคุณประเสริฐเองด้วยนะฮะ
อืมครับ
จริงๆพร้อมชี้แจงนะคุณประเสริฐบอกนะครับขอ ให้เป็นการพิจารณาตามกระบวนการปกติ
ครับ
ไม่ต้องถึงขนาดว่าต้องไปเร่งหรือไปรัดอะไร
ใช่ คือคุณประเสริฐเนี่ยเข้าใจอย่างนี้ว่าที่คุณปารีณาพุ่งเป้ามาที่คุณประเสริฐอาจจะเป็นเพราะว่า
เป็นเลขาธิการพรรค
เป็นเลขาธิการพรรคไงมันกระทบต่อภาพลักษณ์แต่ก็ไม่หนักใจนะฮะก็ไม่ได้ตอบโต้คุณปารีณาไปก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงนะครับ
ก็ มีหลายคนที่ออกมาชี้แจงเนี่ย
ครับ
มีอีกเคสหนึ่งคือคุณศักดินัย ใช่
อืม
อืม
ไหมนุ่มหนูสสตราดพรรคก้าวไกลอันนี้แกก็โพสต์
ครับ
Facebook ชี้แจง
เนี่ย
อืม
อันนี้ก็เข้าใจได้เลยนะ
อืม
แกบอกว่าแกได้มา22ไร่
ครับ
อืม
47ตารางวาเป็นสปก 401อยู่ที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิง
อืม
ได้เมื่อไหร่
อืม
ออกให้เมื่อ25มิถุนายน2541 24ปีที่แล้ว
ครับโอ้นานมาก
ก็คือแกเป็นเกษตรกรไง
อืม
อ๋อฮะ
ก็แกเป็นเกษตรกรจริงๆกันตอนนั้นอ่ะแกมีสิทธิ์ที่จะได้ไง
ครับ อืม
ก็ยื่นขอพร้อมกับคนอื่นอ่ะพร้อมกับชาวบ้านด้วยกันอ่ะแถวนั้นอ่ะ
อืม อืม อืม
ขณะนั้นก็ทำอาชีพเกษตรกรรมและไม่ได้ ถือครองที่ดินใดๆอีกจึงมีคุณสมบัติครบถ้วนใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วก็ใช้ทำประโยชน์ในการเกษตรจนถึงทุกวันนี้เมื่อปี64ก็ยื่นขอสละสิทธิ์แล้วก็ โอนสิทธิ์ให้ลูกชายสปก.มันโอนให้ลูกได้ไง
อ่า
อืม
แต่ห้ามขายใช่ป่ะ
แต่มันจะเทียบเคียงอย่างนี้ได้ไหมพี่ถึกถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเราครอบครองที่ดินแบบนี้อยู่แล้วเรามีฐานะขึ้นเรื่อยๆคุณสมบัติมันอาจจะ
มันไม่มีเขียนอยู่ในกฎหมายไง
มันไม่มีเขียนในกฎหมาย
เออมันไม่ได้เขียนอยู่ในกฎหมาย
คุณมีฐานะอยู่เรื่อยๆแล้วคุณเอาไปขาย
อ่า
ขายไม่ได้
อ่
เออมันขายไม่ได้ไง
คุณผิดอีก
า
ขายไม่ได้
หรือคุณเขียนไปเลยว่าถ้าคุณเป็นนักการเมืองต้องห้ามมีพวกนี้เลยมันก็ไม่ได้เขียนชัดเจนขนาดนั้นถูกไหม
อ่า ครับ
คือเอาอย่างนี้คนมีที่สปกเนี่ย สมมติได้มาเมื่อประมาณปี40อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
เมื่อ25ปีที่แล้วอะ
อืม
ต่อมาคุณรวยมหาศาล
ครับ
ใช่ป่ะ
อืม
อาจจะถูกหวยอาจจะอะไรก็ตามแต่หรือไปทำเล่นคริปโตหรืออะไรเงี้ย
อืม
อืม
อืมอืม
หรืออะไรแบบนี้คุณรวยเป็นพันล้านคุณก็ขายไม่ได้
อ่าฮะ
ขายไม่ได้ยกเว้นคุณต้องให้ลูกอย่างเดียว
ครับครับ
หรือว่าอาจจะมีอีกอย่างอาจจะ มันอาจจะบอกว่าให้สละคืนซึ่ง มันก็ตลกอะ เขาไม่คืนแล้วทำไมอะ
อืมอืมอืม
มันไม่ได้ผิดอะถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นเกษตรกรแล้วแต่ว่าทุกวันนี้
อืม อืม
เขาเป็นมาก่อนไง
ครับ
อืม
อืม
เขาเป็นมาก่อนมันเป็นความชอบธรรมไง
อ่าที่จะต้องได้ไป
ทีนี้ไอ้ที่เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีหลายอย่างภปท5เนี่ย
อืม
เอาง่ายๆพอดีคนโคราชพอจะรู้ แถวที่คุณประเสริฐอะแถวบ้านคุณประเสริฐอะ ผมจะบอกให้ไอ้คนทำกินแถวนั้นนะ ที่ทำไร่ทำอะไรนะพปท.5เกือบหมด
อืม
พปท.5เกือบหมด
อ่าอ่า
ผมบอกแล้วว่าขึ้นมาทางไอ้ปักธงชัยทางอะไรต่างๆนี่ตรงที่แถวม.สุรนารีพปท.5 ตอนนี้เจริญหมดเลย
อืม อืม
วังน้ำเขียวที่คนไปเที่ยวกันอะ
อืม ครับ
สปก.ทั้งอำเภอ
อืม
ที่ราชการแล้วก็ตั้งอยู่นะ
อ่า
คุณปล่อยมาอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
คือมองว่ารัฐควรมีส่วนรับผิดชอบด้วยไหม
แล้วคนก็ทำมาหากินอยู่อะไรอย่างนี้คือ สรุปแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
ใช่ไหม
ฮะ
เพราะกลายเป็นบอกว่าออกมาเล่นการเมืองผิดเนี่ยตลกมากเลยครับ
อ่า